สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Equation สมการความมั่งคั่งกับ Money Adwise ค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาคุยถึงประเด็นร้อนช่วงนี้เลย ก็คือแบบประกันนะคะ UDR แบบประกันสุขภาพ เบี้ยคงที่จ่ายเบี้ยคงที่ไปยาวๆเลย ซึ่งมันจะปิดการขาย สามสิบเอ็ด มีนานี้แล้ว เราเลยจะรีบมาคุยกันเผื่อใครยังมองหาอยู่หรือยังไม่ได้รีวิวประกันสุขภาพนะรีบมาดูข้อมูลตรงนี้นะคะ
อืม
อ่า มาเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่า
โอเค มา
มันคืออะไรคะพี่ชิน แบบประกัน UDR เนี่ยมันคืออะไรมันต่างกับประกันสุขภาพทั่วไปยังไง
ยูดีอาร์ โอเค จริงๆแล้วประกันสุขภาพแบบ UDR เนี่ยมันก็คือประกันสุขภาพ ถ้าชื่อมันตัวเดียวกันเนาะ ความคุ้มครองมันจะเหมือนกัน
อืม
ความแตกต่างก็คือเรื่องของโครงสร้างการคิดเบี้ยเท่านั้นเองเนาะ ปกติเราจะคุ้นเคยกับการทำประกันสุขภาพแบบที่เป็นเบี้ยจ่ายทิ้ง เบี้ยรายปีเหมือนเราซื้อประกันรถ
อืม ค่ะ
เออ ใส่ไปจ่ายไปแล้วก็ปีไหนได้ใช้ก็ได้ใช้ ปีไหนไม่ได้ใช้ก็จ่ายทิ้งไป ปีต่อไปก็ซื้อใหม่
อืม
อ่า แต่ว่า UDR เนี่ยเนาะมันคือเบี้ยประกันที่ตัวระบบเนี่ยมันคิดให้สามารถจ่ายเป็นเบี้ยคงที่ได้
อืม
จากเดิมที่เราอาจจะเคยรู้สึกว่าทำประกันแล้วเจอเบี้ยขึ้น ไม่ค่อยชอบ
อืม
อันเนี้ยเบี้ยมันจะคงที่เลย
ค่ะ เพราะ เพราะปกติเบี้ยมันจะขึ้นตามอายุ ในมุมมองว่าความเสี่ยง ตอนอายุเยอะขึ้นความเสี่ยงสูงขึ้น เบี้ยประกันก็จะแพงขึ้นตามอายุ
ใช่จริงๆมันก็จะแพงตอนช่วงหัวท้าย เดี๋ยว detail แล้วเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นะครับ แต่ UDR มันทำให้สามารถคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ลูกค้าบริหารงบประมาณในการจ่ายประกันสุขภาพแบบเบี้ยคงที่ตลอดชีวิตได้ อ่า ดังนั้นมันก็จะง่ายในการบริหารงบจัดงบ แล้วก็ง่ายกับการบริหารใจด้วยว่าไม่ต้องไปโกรธในอนาคตว่าเบี้ยขึ้นทุกปีเลย
อืม
อ่า นะครับ อันนี้ประเด็นแรกน่าจะเอาแบบง่ายๆ เข้าใจแบบว่ามันคืออะไรแล้วกันเนาะ
ค่ะ
benefit มันเท่ากันย้ำอีกที แต่โครงสร้างการจ่ายเบี้ยการคิดเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อ่า ปกติถ้าเป็นทั่วไปเขาเรียก พี พี อาร์ เบี้ยก็จะขึ้นนะครับ แต่ UDR ก็จะเป็นเบี้ยคงที่
อืม อ่ะ ถัดมาที่บอกว่าเบี้ยคงที่นี่คงที่จริงๆใช่ไหม คือหมายถึงว่าสมมุติต้องจ่ายปีละ แปดหมื่น ก็คือ แปดหมื่น ยาวๆ ทุกปีจ่าย แปดหมื่น ไปตลอดชีวิตอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะพี่
โอเค ตัวประกันสุขภาพแบบ UDR เนี่ย มันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าต้องไปซื้อกับประกันสุขประกันตัวหลักที่เป็นแบบ Unit Link
อืม
อ่า ประกันควบการลงทุน ถ้า ถ้าเราจะเข้าใจกันง่ายๆ คือควบการลงทุนเนาะ แปลว่ามันมีส่วนของการลงทุนอยู่นะครับ ถึงจะทำแบบ UDR ได้ ทีนี้ถามว่าเท่ากันจริงไหม เป็นไปได้นะ ทำได้เนาะ เพียงแต่ว่าประกันตัวแพ็กเกจแบบเนี้ยมันมีความซับซ้อนสูงทั้งเรื่องของโครงสร้างต้นทุน การเงินเข้าเงินออก และยังมีความผันผวนในการลงทุนมาเกี่ยวข้องด้วยอีกเนาะ ดังนั้นมันต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญแหละนะ คนที่เข้าใจจริงๆอ่ะ ทั้งเรื่องของการลงทุนและการวางแผนประกันเอามาประกอบด้วยกันนะครับ ทีเนี้ย การจ่ายเบี้ยมันคงที่ก็จริงสมมุติว่าเราคำนวณแล้วออกแบบได้อย่างถูกต้องชัดเจนแล้วแล้วมีความ conservative เพียงพอเนาะไม่เฟ้อจนเกินไปในการของใส่ผลตอบแทนการลงทุนแล้วก็การออมการลงทุนเนาะ เราก็ต้องดูอีกว่า จริงๆอยู่ว่าเบี้ยที่เราใส่เข้าไปอ่ะมันคงที่ แต่ต้นทุนการประกันที่แท้จริงอ่ะทั้ง cost of insurance เนาะที่เกี่ยวกับเรื่องของการประกันชีวิต
อืม
และ cost of rider ก็คือส่วนต้นทุนที่แท้จริงของประกันสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้คงที่
อืม
นะต้องย้ำก่อนนะครับว่าเบี้ยคงที่จริงนะแต่ ต้นทุนการประกันชีวิตและประกันสุขภาพเนี่ยมันไม่คงที่มันก็จะยังขึ้นลงตามอายุและตามเพศอยู่ดี
อา
และตามแพ็กเกจที่ซื้อเช่นตอนเด็กมากๆเด็กมากๆเลยนะลูกลูกเรานี่แหละเบี้ยมันก็จะสูงมากเนาะถ้าเอาโครงสร้างเบี้ยปกติเบี้ยมันก็จะสูงมากเนาะแล้วพอเริ่มเป็นเข้าสู่วัยรุ่นเริ่มโตขึ้น ความเสี่ยงน้อยลงแข็งแรงมากขึ้นเบี้ยมันก็จะถูกลงเรื่อยๆเนาะแล้วก็ไปแพงตอนอายุประมาณสี่สิบกว่าๆจะเริ่มเบี้ยก็จะค่อยๆกลับไปแพงขึ้นจนบั้นปลายหกเจ็ดสิบก็จะสูงมากแปดสิบสูงมาก อันเนี้ย ต้นทุนที่แท้จริงมันไม่ได้คงที่ นะครับแต่เบี้ยที่เราจ่ายคงที่แปลว่าถ้าเราดูก็คือมันก็จะมีทั้งส่วนที่เราจ่าย สูงจ่ายน้อย เนาะช่วงไหนที่เราจ่ายสูงเกินต้นทุนที่แท้จริงมันก็จะไปอยู่ในการลงทุนต้นช่วงไหนที่เราจ่ายน้อยมันก็ไปหักจากพอร์ตออกมา
ค่ะ
ดังนั้นต้องเข้าใจโครงสร้างก่อนว่า เบี้ยคงที่แต่ต้นทุนที่แท้จริงไม่คงที่ดังนั้นการคาดการณ์ผลตอบแทนการลงทุนและการคำนวณเงินลงทุนน่ะต้องมีความเอ่อมั่นใจแล้วก็มีความ conservative พอสมควรในประเด็นนี้
โอเค เข้าใจแล้ว เหมือนเราจ่ายล่วงหน้าไปก่อนเนาะ แล้ว
ในบางช่วงเวลา
ในบางช่วงเวลา แล้วจริง ๆ กลไกลึก ๆ ข้างมัน มันทำงานยังไงมันไปจ่ายประกันตอนไหน?
โอเค โครงสร้างของการทำงานของประกัน Unit Link ถ้าคู่กับประกันสุขภาพเนาะ อ่ะเบี้ยใส่เข้าไปหักต้นทุนต่างๆแล้วก็ไปอยู่ในการลงทุน
ค่ะ
อ่าเนาะทีเนี้ยตัวเนี้ยถ้าเอาเฉพาะส่วนของการประกันชีวิตและสุขภาพล้วนๆเลยเนาะอย่างที่คำถามที่แล้วที่ตอบไปก็คือว่า ถ้าเป็นส่วนของประกันชีวิต
อืม
เด็กมันก็จะไม่ได้แพงมากมันจะไปแพงตอนแก่
ค่ะ อืม
มันจะขึ้นไปเรื่อยๆมันจะแพงตอนแก่แต่ถ้าเป็นประกันสุขภาพเด็กก็แพง แล้วจะค่อยๆถูกลงตอนอายุเยอะขึ้นตอนเข้าวัยรุ่นจนสามสิบกว่าสี่สิบต้นๆแล้วก็จะวกกลับไปแพงตอนประมาณสี่สิบกว่าๆแล้วก็จะเริ่มกราฟมันก็จะเริ่ม เทิดขึ้นอ่าแล้วก็ค่อยไปไป
พุ่งขึ้นอืม
exponential สูงๆมากๆตอนแบบโอ้เจ็ดแปดสิบเก้าสิบ
อืม
อ่าก็ขึ้นอยู่กับเพศแล้วก็แพ็กเกจที่เลือกทีนี้โครงสร้างของ UDR เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีทั้งช่วงที่เราจ่ายเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนที่แท้จริงและช่วงที่เราจ่ายเบี้ยสูงกว่าต้นทุนที่แท้จริงถ้าให้ประมาณเนาะ ตั้งแต่ศูนย์ จริงๆก็สิบห้าวันเริ่มทำได้เดี๋ยวนี้นะครับถ้าท่านใดมีลูกสิบครบสิบห้าวันเดือนนึงแล้วเนี่ยแล้วยังไม่มีประกันเนี่ยติดต่อเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราช่วยดูแลให้นะครับเพราะว่าอย่างที่เปิดไปต้นคลิปจะปิดการขายแล้ว มันจะมีช่วงหนึ่งประมาณสิบขวบเลยอ่ะสิบ สิบขวบแรกๆช่วงต้นๆ หกเจ็ด ขวบแรกๆเนี่ยที่เบี้ยสูงมาก UDR เนี่ยเบี้ยที่เราใส่มันจะน้อยกว่าต้นทุนที่แท้จริง อ่าอันนั้นนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่บริษัทประกันแบกรับแทนเราอยู่นะเอาจริงๆแล้วพอเริ่มเข้าวัยรุ่นตอนต้นตอนกลางแล้วมาถึงสามสิบกว่าๆเนี่ย
อืม
เบี้ยที่เราใส่มันจะเริ่มสูงกว่าเอ่อต้นทุนการประกันสุขภาพที่แท้จริงอยู่ถามว่าแล้วอ้าวอย่างนี้ก็ไม่แฟร์ดิใช่ไหม บริษัทประกันเอาไปเหรอเปล่าเงินมันก็จะไปอยู่ในพอร์ตการลงทุน
อา เหมือนเป็นถังพักเงินไว้
เป็นถังพักเงินไว้นะครับไอตอนที่เราจ่ายน้อยช่วงสิบปีแรกเนี่ย บริษัทประกันก็รับให้แล้วนะ
อืม
ว่ามีเขาเรียกว่า non lapse guarantee แล้วกันว่ายังไงความคุ้มครองไม่ขาดถึงแม้ว่าพอร์ตจะติดลบ
อืม อืม
นะแต่พอเรากลับมาจ่ายสูงขึ้นปุ๊บจ่ายเกิน อ่าบริษัทประกันก็ไม่ได้เอาไปไหนมันก็ไปอยู่ในพอร์ตลงทุนของคน แล้วก็ไปตอนบั้นปลายอ่าเรามีถังพักเงินลงทุนรอไว้อยู่แล้วตอนบั้นปลายที่ ต้นทุนการประกันสุขภาพที่แท้จริงมันสูงเกินกว่าเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ย ตรงส่วนเนี้ย ตัวบริษัทประกันก็จะไปทยอยหักออกมาจากพอร์ตลงทุนของเราที่มีอยู่เดิมนี่แหละเอามาช่วยชดเชยเราดังนั้นถ้าเราทำทำงานคำนวณอย่างถูกต้องหรือ conservative เพียงพอเนี่ยมันจะสามารถโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วก็บริหารงบประมาณบริหารความคาดหวังบริหารจิตใจเราได้ง่ายขึ้น
อืม
อ่า
โอเค พี่แบบฟังดูดีมากเลย มันมีกรณีไหนไหมที่แผนมันจะพัง
อืม
หรือว่าเราต้องใส่เงินเพิ่ม
อ่ะจริงๆพี่มีพูดไปคลิปหนึ่งเรื่องนี้
อืม
เนาะ detail ก็ ถ้าอยากรู้ลึกๆเลยนะก็ไปดูคลิปนั้นได้อ่ามีพูดเรื่องระวังพอร์ตพังอยู่ของ
ค่ะ
UDR เนาะแต่ถ้าพูดสรุปวันนี้เลยนะมันจะมีประเด็นประมาณสามเรื่องละกันเนาะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อผลตอบแทนละกันเวลาเราวางแผนการออมการลงทุนเนี่ย บางทีเราเห็นผลตอบแทน เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่เต็มแบบนั้นถามว่าผิดอะไรมันก็ไม่ได้ผิด เพียงแต่ว่าเวลาเราคำนวณจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะที่ปรึกษาการเงินเนี่ยเราต้องมีความเอ่อระมัดระวังเราต้องมีความแบบ conservative ให้กับลูกค้านิดนึงว่าถึงแม้ผลตอบแทนของพอร์ตที่จัดมันจะได้ผลตอบแทนแบบโหแปดเก้า เนาะสิบในบางทีบางจังหวะเวลาที่เราแล้วมันสวยมากๆเนี่ย แต่เราก็ต้องมีความระมัดระวังลูกค้าอาจจะต้องกด return ลงมานิดนึงเนาะให้เหลือสักสมมติเจ็ดหกห้าอ่าสมมตินะหรือจริงๆถ้าเป็นแบบประกันก็คปภ.กำหนดให้ระบุให้ไม่เกินห้า
อืม
อ่าก็ต้องใส่ไปที่แค่ห้าเท่านั้นถึงแม้จะเป็นพอร์ตที่เสี่ยงสูงที่ return อาจจะได้สักเจ็ดแปดก็ตาม
อืม
ถามว่าอ่าแล้วมัน ใส่ return สูงไม่ดีเหรอ มันก็ดี ถ้ามันเป็นไปตามนั้นไง แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นล่ะ
อืม
ใช่ไหม จากเดิมสมมติว่าเราคำนวณว่าผลตอบแทน เจ็ดแปด ใส่แค่ปีละแสนบาท แต่ถ้าเกิดเราคำนวณลงมาเหลือ return ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราอาจจะต้องใส่เป็นแสนสอง
อืม
แบบเนี้ย มองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดผลตอบแทนมันเป็นไปตามเป้าไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามเป้าล่ะ การที่เราคำนวณให้ลูกค้าด้วยผลตอบแทนที่คาดหวังต่ำลงนิดนึง และใส่เงินเยอะขึ้นเนี่ย มันปลอดภัยกว่า
ปลอดภัย อืม
โอกาสที่อย่างน้อยผลตอบแทนไม่ถึงจุดนั้น ไม่ถึงเจ็ด ไม่ถึงแปด มาลงมาหก เฮ้ย แต่เราใส่เงินเยอะหน่อยนึงไง
อืม
โอกาสสำเร็จมันมากกว่า อันนี้คือความเสี่ยงที่เราต้องคิดแทนลูกค้าเรื่องแรกเนาะ
ค่ะ
เรื่องที่สองก็คือวินัย เอ่อ จริงๆก็ไม่ได้เป็นแค่คนเอเชียนะ ไม่ได้เป็นแค่แค่คนไทยเรานะ วินัยการเงินเป็นปัญหากันทั่วโลก
อืม
เป็นทุกชาติ แม้แต่ประเทศที่มีพัฒนาการทางการเงินที่สูงแล้วก็ยังมีคนที่ไม่สำเร็จทางการเงินอยู่นะครับ ดังนั้นวินัยเป็นตัวหนึ่งที่จะระบุว่าเราจะสำเร็จไหม ดังนั้นเช่นวินัยของการออมการลงทุนแหละ เพราะในการวางแผนการลงทุนเนี่ย สิ่งที่เราดูแลได้จัดการได้มันมีอยู่ไม่กี่เรื่อง บางอย่างทำได้ บางอย่างทำไม่ได้ เดี๋ยวไว้อาจจะมีสักคลิปหนึ่งมาพูดเรื่องนี้ก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าส่วนที่เราทำได้แน่ๆคือเรื่องของตัวเราเอง ตัวตัวเราเองคืออะไร วินัยการใช้เงิน วินัยการออมการลงทุน เราคำนวณมาอย่างดีไปแล้ว แต่ไม่มีวินัยลงทุนบ้าง ไม่ลงทุนบ้าง ออมบ้าง ไม่ออมบ้าง โอกาสสำเร็จก็แย่ ก็แย่ลง
อืม
ก็ลดน้อยลงเนาะ แล้วก็เรื่องสุดท้าย เราพอร์ตที่ออกแบบเพื่อเป็นแบบ UDR เนี่ย มันต้องเป็นพอร์ตที่เน้นการสะสมการเติบโตของเงิน เพื่อที่จะไปช่วยชดเชยของเอ่อต้นทุนการประกันทั้งสุขภาพและชีวิตเนี่ย ช่วงบั้นปลายที่มันสูงมากๆ ดังนั้น เอ่อตัวเงินมันควรจะอยู่ในนั้น ทบต้นไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ก็จะมีบางกรณีที่บางจังหวะเวลาโดยไม่ตั้งใจหรอก ลูกค้าเกิดต้องใช้เงินถอนเงิน
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินหรือยังไงก็แล้วแต่ต้องถอนเงินเนี่ย ถ้าถอนเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไร ถ้าถอนแล้วไม่โดน เอ่อ ค่าฟรีก็ยิ่งดี แต่บางทีอ่ะถอนเพลินถอนเรื่อยๆ เงินมันก็โดนถอนกำลังออกไป
อืม
ดังนั้นโอกาสสำเร็จในแผนการเงินนั้นๆมันก็จะยากขึ้น
อืม
ดังนั้นถ้าโดยสรุปว่าสามเรื่องเนาะ เรื่องของการคำนวณผลตอบแทนให้ conservative มากขึ้นเพื่อป้องกันเรื่องผลตอบแทนไม่เป็นไปตามคาดหวังเนาะ วินัยการออมการลงทุนเนาะ แล้วก็เรื่องของการถอนเงินเพลิน เออ อยากเราทำสามเรื่องนี้แล้วมาสามเรื่องนี้ให้ดี โอกาสที่พอร์ตจะแตกพอร์ตจะพังก็เป็นไปได้ยากแหละ
เท่าที่ฟังมาเนี่ย ความรู้เรื่องการเงินการลงทุนสำหรับ product ตัวเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลย
อืม
แล้วเรามีวิธีการจัดการความเสี่ยงให้ลูกค้าด้านนี้ยังไง?
ก็อย่างที่ตอบไปเมื่อสักครู่เนาะ มันต้องตั้งต้นจาก assumption ในการลงทุนก่อนว่าเราต้องคิดเผื่อในสถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจ อย่างที่บอกถึงแม้เราจะจัดพอร์ตได้ดี
อืม
แล้ว return มันสูง แต่เวลาเราใช้ในชีวิตจริงเนี่ย อยู่คือพูดง่ายๆคือเราอยากเราอยากสำเร็จบนกระดาษแต่ไปเจ๊งในชีวิตจริง
อืม
อ่า อย่าไปสำเร็จบน Excel อ่ะ แต่ชีวิตจริงมันพัง
อืม
มัน มันพังมันพลาดเนาะ
อืม
อันนั้น conservative assumption อ่ะเป็นเรื่องสำคัญ เราอาจจะคำนวณใส่ return สูงใส่เงินน้อยมันสำเร็จ แต่ถ้าเรา tone down ผลตอบแทนลงมานิดนึงเนี่ย แล้วเรายอมใส่เงินเยอะมากขึ้นนิดนึงเนี่ย มันทำให้ความสำเร็จเนาะโอกาสสำเร็จมันสูงขึ้นได้
อืม
นี่เป็นเรื่องแรกที่เราจะมาระมัดระวังแทนลูกค้าอยู่
ค่ะ อืม
นะครับ ถึงแม้ลูกค้าจะรับความเสี่ยงได้สูงก็เถอะ แต่ในความเป็นจริงเราควรระมัดระวัง
อืม แล้วถ้ายิ่งลูกค้ารับความเสี่ยงไม่ได้สูง ก็ต้องยิ่ง
ยิ่งต้องระวังลงมาอีก
อืมไปอีกอืม
อ่า แล้วก็ต้องทำความเข้าใจด้วย ก็จะไปเรื่องที่สองก็คือเราเอ่อมีการทำ asset allocation ให้ลูกค้าด้วยนะครับ คือเดี๋ยวนี้การลงทุนเนี่ย บางทีเราจะเห็นตามข่าวแล้วเนาะ FOMO เนาะ fear of missing out อะไรเป็นกระแสก็จะมา
อืม
อย่างช่วงนี้ก็โดนถาม โดนลูกค้าถามเรื่องของ เอ่อ เหมือง เหมืองทอง โดนลูกค้าถามเรื่องแร่เงิน
อืม
อ่า นะครับ ดังนั้นเวลาอะไรเป็นกระแส มันก็จะมาเนาะ แต่จริงๆแล้วในวงจรการลงทุนเนี่ย ในแต่ละช่วงเวลามันจะมีสินทรัพย์ที่ทำหน้าที่ได้ดี
อืม
และสินทรัพย์ที่อาจจะ underperform
ค่ะ
ดังนั้นการแต่การทำ asset allocation ที่ดีอ่ะในระยะยาวแน่นอนพอร์ตเรามันจะไม่ได้เป็น winner หรอก
อืม
ถ้าเป็น winner ตลอดเวลาเพราะว่าเราต้อง bet ถูกทุกปี
อืม
ว่าปีนี้อะไรจะมานะแต่พอร์ตเราก็จะไม่เป็น
อืม
loser ด้วย ถ้าเป็น loser คือต้องจิ้มผิดตัวตลอดเวลา ใช่ไหมถ้าเราย้ายไปย้ายมาโอ้โหยกเงิน แต่ทำ asset allocation เนี่ยเรามีทุกอย่างอยู่ในพอร์ต ในเมื่อเราไม่รู้อะไรจะมาในจังหวะไหน เราก็มีทุกอย่างในพอร์ตเลย โดยจัดสรรให้ได้ผลตอบแทนคาดหวังที่ต้องการภายใต้ความเสี่ยงหรือความผันผวนที่รับได้
อืม
อ่าประกอบกับข้อแรก โอกาสสำเร็จก็จะสูงขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราดูแทนลูกค้าเนาะช่วยลูกค้า อย่าเรียกว่าดูแทนเลย ชวนลูกค้าคุยแล้วกัน
อืม
เรารีวิวเรื่อยๆ
ค่ะ
คือการลงทุนเนี่ย เวลามันเปลี่ยนสถาเอ่ออย่าเรียกว่าสถานการณ์เปลี่ยน เวลาการลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยระยะเวลาในการลงทุนมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความเสี่ยง
อืม
mindset ความคิด หรือเอ่อความเสี่ยงกับพอร์ตความเสี่ยงกับลูกค้าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องต้องรีวิวลูกค้าไปเรื่อยๆทุกครั้งว่า ตอนนี้ลูกค้ารู้สึกอย่างไรชอบแบบไหนสถานการณ์นี้เป็นอย่างไร
อืม
life stage ของลูกค้าตอนนี้ควรจะเหมาะกับความเสี่ยงระดับประมาณไหน แล้วเราแนะนำให้ลูกค้าลงทุนในสินทรัพย์อะไรบ้าง
อืม
อันนี้ก็ต้องอาศัยโน้ตฮาวเรื่องการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ลึกพอสมควรรวมถึงต้องมีกลยุทธ์แล้วก็ความเรียกความหนักแน่นในการลงทุนแล้วกันที่จะไม่แบบหวั่นไหวไปกับสถานการณ์ที่มันเข้ามาทุกวันเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะดังนั้นก็ขอให้ลูกค้าเขามั่นใจนะครับ ว่าทีมเราก็จะช่วยดูแลลูกค้าให้ผ่านความผันผวนไปได้
งั้นเรามาสรุปกันเลย ใครที่ควรจะซื้อแบบ UDR แล้วใครที่ควรจะซื้อแบบปกติคะ
UDR มันไม่ปกติเหรอ ปกติ อ่าจริงๆในแง่ของความคุ้มครองอ่ะ
อา
ถ้าซื้อชื่อเดียวกันแพ็กเกจเดียวกันอ่ะมันเท่ากัน
เหมือนกัน
มันไม่มีอะไรแตกต่างเลย
อืม
นะครับ แค่โครงสร้างเบี้ยไม่เหมือนกันเท่านั้นเองดังนั้นเอาคนที่เหมาะก่อนละกันกับการทำเป็น UDR เนาะ ก็คือหนึ่งเลยก็คือคนที่มีเป้าหมายที่ใช้คำว่าไงดี อยากจะบริหารงบประมาณให้ง่าย
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกเบี้ยประกันเนี่ย เอ่อ มันขึ้น มันปรับขึ้นลง มัน มันจะ มันไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆ มัน มันลงมันก็จะเป็นขาลง พอเริ่มเป็นขาขึ้นมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ตลอดเวลา มันไม่ได้ขึ้นลงเหมือนหุ้นเนาะ ดังนั้น ถ้าตัวแทนท่านนั้นหรือที่ปรึกษาคนนั้นอ่ะให้ตารางเบี้ยคุณไปอ่ะทำ illustration ส่งให้คุณ คุณก็จะรู้ว่าอ๋อปีหน้าใช้เบี้ยเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่เตรียมไว้ แต่ถ้าเกิดมองว่าเกิดเอ๊ะเอกสารมันหายทำไงดีจำไม่ได้ ลืมเตรียมเงิน หรือบางทีก็แค่ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้สึกว่าจ่ายแพงขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันแค่
อืม
feeling อ่ะมันแค่ feeling เนาะอันนั้น UDR เนี่ยเหมาะเพราะว่ามันทำให้เรารู้แน่ๆว่าสมมติโครงสร้างคำนวณมาแล้ว แปดหมื่นเก้าหมื่น บาท ทุกปีจากนี้ไปเพื่อการคุ้มครองปีละห้าล้านบาท
อืม
เราต้องมีเงิน แปดเก้าหมื่น บาท จากวันนี้ไปจนวันสุดท้ายของชีวิต
อืม
ก็เก็บไว้เท่านั้นเลย
อืม
กันไว้เท่านั้นเลยง่ายๆที่เหลือจะไปทำอะไรก็ไปทำ
ค่ะ
มันก็จะบริหารงบบริหารความรู้สึกจิตใจและความคาดหวังได้ง่าย
อา
อ่านี่คือกลุ่มกลุ่มแรกเนาะกลุ่มที่สองก็ต้องประกอบกันก็คือต้องเป็นคนที่เข้าใจเรื่องของการลงทุนด้วยว่ามันมีความคาดหวังและมีความผันผวนได้
อืม
อ่าแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันฟังดูบางคนก็จะกลัวจริงๆแล้วเพื่อนในการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของเอ่อเวลาถ้าเรามีเวลาในการลงทุนสมมติตอนนี้อายุสามสิบ สามสิบห้าหรือแม้กระทั่งสี่สิบก็ตามเนี่ยจริงๆเหลือเวลาลงทุนก่อนเกษียณต้องเป็นตั้งยี่สิบสามสิบปีเนี่ยความผันผวนใดๆทั้งการเงินการลงทุนหรืออัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินมันโดน normalize หมดแล้วอ่ะ
อืม
ดังนั้นสถิติมันก็จะช่วยให้ผลตอบแทนมันเข้าค่าเฉลี่ยได้
อืม
ซึ่งค่าเฉลี่ยหรือการจัด asset allocation ก็ต้องอาศัยความชำนาญระดับหนึ่งเลยแหละนะถึงจะเข้าใจแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจหรือกล้าทำให้ลูกค้า
ค่ะ
ดังนั้นคนสองกลุ่มเนี่ยนะครับหรือต้องประกอบกันเนาะอยากบริหารงบให้ง่ายและเข้าใจเรื่องการลงทุนเนี่ยเหมาะกับการซื้อประกันสุขภาพแบบ UDR
อืม
ทีนี้ที่ถามว่าแล้วใครไม่น่าซื้อก็ตรงข้ามอ่ะก็คือคนที่รับความผันผวนการลงทุนไม่ได้
อืม
ไม่อยากเสี่ยงอ่าอันเนี้ยก็ไม่เหมาะที่จะซื้อ
อืม
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ
ค่ะ
เราเคยมีเคสที่ลูกค้าที่อยากได้เห็นแล้วแบบโอ้หกสิบกว่าเจ็ดสิบอยากได้
อืม อืม
กดเบี้ยมาห้าหกแสนต่อปีอย่างเงี้ยมันสูงมาก
อยู่ที่แบบความคุ้มครองที่เลือกด้วยเนาะ แต่มันก็สูงมากด้วยอายุ
เออ ด้วยอายุแล้วพอร์ตลงทุนก็ไม่ค่อยเหลือเวลาให้โตเพราะมันเข้าสู่
อืม
phase ที่เบี้ยเอาไม่ใช่เบี้ยต้นทุนเรื่องของการประกันสุขภาพที่แท้จริงมันสูงมากแล้ว
ค่ะ
มันไม่เหลือ space ให้ไปลงทุนไม่เหลือเวลาให้ลงทุนแล้วให้ออมแล้วเนี่ยให้เงินมันโตดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะไม่เหมาะอ่าดังนั้นถ้าคุณลูกค้าอายุเริ่มเยอะแล้วเข้าสู่ช่วงวัยเกษียณหกไปปลายเจ็ดสิบแล้วหรือไม่จริงๆก็เริ่มเกษียณแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังการที่เจอตัวแทนหรือ
อืม
เอฟ เอ มานำเสนอเรื่อง Unit Link ให้ดีๆ
อืม
อ่าต้องดูให้ดีๆนะครับดูให้ละเอียดเนาะหรือไม่ก็ใช้บริการเรานะครับหรือ เอฟ เอ ที Money Adwise นะครับเราช่วยดูแลให้อย่างถูกต้องแล้วก็ให้สบายใจได้นะครับดังนั้นกลุ่มที่ไม่เหมาะก็จะเป็นเรื่องไม่เข้าใจการลงทุนกับอายุเยอะแหละ
อืม
เพราะเราก็เคยแก้พอร์ตให้ลูกค้ามาแล้ว
ค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วที่ เอ ไอ เอ จะปิดการขายแบบประกันสุขภาพหลายแบบเลย รวมทั้งแบบที่เป็น UDR ด้วยเนี่ย
อืม
สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ย เขาพยายามจะบอกอะไรเราพี่
คือบริษัทประกันเนี่ยเขาออกแบบโครงสร้างประกันมาเนี่ยเขาก็ต้องดูว่ามันมี factor อะไรเกี่ยวข้องบ้างที่ในเรื่องของประกันสุขภาพสิ่งที่เกี่ยวข้องเลยคือต้นทุนค่ารักษาพยาบาล
อืม
ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาลเรามักจะได้ยินว่าเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมในไทยเราช่วงหลายปีที่ผ่านมาโตน้อยมากต่ำมากเนาะในในเชิงตัวเลขละกันเนาะแต่ความเป็นจริงบาง sector บางสินค้าอาจจะดูว่าแพงมากเลยที่เราเห็น
อืม
นะแต่ว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดห้าปีที่แล้วใช่ไหม
อา
หกเปอร์เซ็นต์ กว่าเองต่อปี
ค่ะ
ก็สูงแล้วนะ
ก็สูงแล้ว
แต่ปัจจุบันจากตัวเลขที่เห็นล่าสุดนะครับเงินเฟ้อค่ารักษาพยาบาล สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ สิบสี่จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เปอร์เซ็นต์ อ่ะ
มันขึ้นมาเยอะมากอะค่ะ
เยอะเยอะจนน่ากลัวนะนั้นโครงสร้างแบบประกันแบบเก่า
อืม
cost and benefit ที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยมันเป็นคำนวณบนพื้นฐานเงินเฟ้อแบบเก่าตัวเดิมไม่ใช่แบบเก่าตัวเดิมทีนี้พอโครงสร้างมันเปลี่ยนอะ
อืม
ระบบประกันสุขภาพมันรับไม่ไหว
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยต้อง ออกแบบ product ใหม่
อืม
ตัวเก่าก็จะอาจจะต้องมีความจำเป็นในการเลิกขายแต่เขาก็ไม่ได้แบบเฮ้ย มันไม่ work ตัดทิ้งเลยไม่เขาก็ให้
อืม
period เนาะให้ช่วงเวลานะครับที่ลูกค้าจะรีบมาช้อปปิ้งนะมาออกแบบมาเอ่อเรียกว่าใช้คำว่ามาล็อก rate ค่ารักษาพยาบาลเนาะต้นทุนประกันสุขภาพของเราเอาไว้นะเนี่ยไม่เกินสามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
ค่ะ
ให้ยังสามารถที่จะมาซื้อได้อยู่นะครับแล้วก็เอ่ออย่าไปรอช่วงท้ายๆนะแล้วค่อย submit เนาะทำแต่เนิ่นๆนะครับเพราะช่วงปลายๆเนี่ยเชื่อเลยว่าคน submit เยอะคนสมัครเยอะ
อืม
คิวที่โรงพยาบาลจะขอประวัติคิวตรวจสุขภาพนะคิวพิจารณาอนุมัตินะมันจะแน่นมันจะเยอะมากเลย
ใช่
มันก็จะช้าออกไปอีกเนาะประโยชน์ที่เอ่อคุณผู้ฟังที่จะทำเนี่ยมันก็จะยิ่งเนิ่นช้าออกไปอีกการนับ
ค่ะ
waiting period ก็จะยิ่งทอดเวลาออกไปอีกเนาะยิ่งซื้อช้ามันประโยชน์ที่เกิดกับคุณก็จะยิ่งช้าลง
อืม
นะครับเพราะมันก็เหมือนเป็นคำที่เขาพูดกันแหละ วันที่ดีที่สุดที่จะซื้อประกันก็คือเมื่อวาน
เมื่อวาน
แล้ววันที่ดีรองลงมาคือวันนี้นะครับวันนี้ทุกท่านรู้ข่าวแล้วนะครับก็ถ้าอยากจะออกแบบประกันสุขภาพนะครับให้สมบูรณ์แบบเนาะแล้วก็มีความยั่งยืนแล้วก็มั่นคงได้เนี่ยก็ติดต่อมาที่ Money Adwise นะครับหรือติดต่อ เอฟ เอ หรือ Planner ของทีม Money Adwise ก็ได้นะครับเรายินดีจะช่วยคำนวณแล้วก็ออกแบบแผนให้
อืม
นะปิดท้าย
ค่ะ
<laughs> เนาะ
ก็สำหรับวันนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูกันมาจนถึงวัน ถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลก์ กด Subscribe ให้เราด้วย กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนให้เราด้วย
อ่ะ นะครับก็จะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็แชร์ออกไปนะให้คนรอบๆตัวได้รู้ข่าวสารรู้ข้อมูลกันนะครับแล้วก็ให้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเอ่อสมการดีๆนะครับที่จะมาเติมเต็มเรื่องของการลงทุนให้กับคุณกับรายการ Wealth Equation นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ